วันนี้ค่ะ 28 เมษายนนะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักแสดงสาวก้อย อรัชพร โภคินภากรนะคะ อดีตคนรักของหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ ณฉัตรค่ะก็เรียกได้ว่าก็อวยพรวันเกิดนะคะด้วยข้อความซึ้งๆที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความหวังดี ซึ่งอดีตคนรักอย่างคุณนิกกี้นะคะก็โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความที่เป็นเนื้อร้องของเพลง Happy Birthday พร้อมอวยพร Happy Birthday นะครับน้องก้อย มีความสุขมากๆ เป็นลูกที่น่ารักของแม่แบบนี้ตลอดไป รักน้องเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด Happy Birthday ครับปลอรอรับของขวัญพรุ่งนี้นะ สาวก้อยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า โอ้โหหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ